มัดรวม Favorite หัตถการปี 2024 งานผิว ยกกระชับปรับรูปหน้า เลเซอร์ สลายไขมัน อันไหนคือที่สุดในใจหมอ วันนี้ออมจัดมาให้แล้วค่ะ เห็นคนถามเข้ามาเยอะแยะว่าควรจะทำอะไรมากมายอะไรยังไงบ้าง เราก็เลยมาจัดเลยว่า Favorite ของคุณหมอในแต่ละหมวดประจำปี 2024 นี้เลยว่าเป็นอะไรบ้าง
ก็คือเปลี่ยนทุกปี
เปลี่ยนทุกปีไม่ซ้ำเพราะว่าเทรนด์มันไปไวเวอร์เวอร์เวอร์มีทุกหมวดครบหมดยกกระชงยกกระชับ แบบเลเซอร์มาหมดคุณนาคือบอกหมอแล้วว่าคุณหมอเอา top three ของทุกหัตถการมาเลย รออยู่ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับหมอซันนะครับเป็นแพทย์ประจำกังนัมคลินิกครับ ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือจะมาเรื่องของปรึกษาเรื่องของริ้วรอยแล้วก็ความหย่อนคล้อยครับที่เป็นส่วนมากเลยถ้าเป็นเด็กหรือวัยรุ่นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของปรับรูปหน้าการลดไขมันแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือเทรนด์มันเริ่มเปลี่ยนก็คือเขาเริ่มอยากได้ความเป็นธรรมชาติความกระชับมีปัญหาเรื่องของริ้วรอยแล้วความหย่อนคล้อยด้วย สำหรับหมอนะก็คือหมอจะแบ่งคนไข้เป็น2กลุ่มกลุ่มที่เข็มได้กับไม่เข็มถ้าสำหรับใครที่อยากครั้งแรกของหมอไม่อยากเจอเข็มนะครับหมอก็จะเน้นเป็นเรื่องของเครื่องยกกระชับต่างๆเช่นอาจจะเป็นเรื่องของ Ultraformer MPT นะครับเริ่มต้นเลยเจ็บน้อยไม่มีเข็มนะครับเริ่มต้นแต่สมมติถ้าเป็นกลุ่มเข็มก็จะเรื่องของการประเมินแล้วว่าคนไข้กังวลอะไรมากสุดนะครับเริ่มต้นจริงถ้าเรื่องของเข็มเนี่ยหมอแนะนำเป็นกลุ่มของเมโสก่อนก็ได้เรื่องของหน้าใสหรือว่าจะเป็นโบท็อกซ์ก็ได้ครับ โดยส่วนตัวหมอเนี่ยก็คือหมอแนะนำชอบเป็นความธรรมชาติชอบเรื่องของเครื่องถ้าหมอชอบสุดเป็น Ulthera เลยก็คือสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนการเป็นธรรมชาติอันนี้ Ulthera เนี่ยอายุน้อยก็ทำได้อายุเยอะก็ยิ่งทำดีนะครับก็คือค่อนข้างดีแล้วก็อันที่2ก็เป็นเรื่องของฉีดแหละถ้าหมอแนะนำก็คือการปรับรูปหน้าที่ชัดเจนที่สุดก็จะมีกลุ่มของฟิลเลอร์การฉีดฟิลเลอร์เนี่ยฉีดปุ๊บเห็นปั๊บฉีดใต้ตาก็จะประเมินทีละข้างเลยฉีดข้างหนึ่งส่องกระจกเลยเทียบกันเลยจะได้เห็นว่ามันต่างกันนะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มของการฉีดกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนต่างๆเช่น Sculptra Radiesse นะครับก็คือฉีดเข้าไปเพื่อคือหมอจะเน้นแบบธรรมชาติฉีดไปคนไม่รู้ว่าทำอะไรมาแต่สวยขึ้น ใช่ biostimulator เนี่ยมีหลายตัวเช่น Sculptra Radiesse ปัจจุบันเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นอายุน้อยหรืออายุเยอะเนี่ยก็แนะนำฉีด Sculptra เพราะว่าเป็นธรรมชาตินะครับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนหน้ากระชับคอลลาเจนในระยะยาวก็ค่อนข้างดีนะครับฉีดแล้วอยู่ได้นานด้วย ก็ Sculptra กับฟิลเลอร์เนี่ยต่างกันที่ Sculptra เนี่ยมันฉีดเข้าไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของเราเองเราต้องสร้างขึ้นมาเองจะใช้เวลาในการสร้างนานนิดหนึ่งแต่ว่าฉีดแล้วอยู่ได้นาน2ปีเลยแต่ส่วนฟิลเลอร์ฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บมันก็จะค่อนข้างไวกว่า ก็งานผิวเหมือนเดิมเลยงานผิวตัว Biostimulator ค่อนข้างมาแรงเบอร์1เลยนะครับก็เช่น Sculptra Radiesse สามารถเข้ามาปรึกษาแล้วก็ฉีดได้เลยตัวที่2ก็คือเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่า skin booster ที่กังนัมเนี่ยก็จะมีหลายตัวเลยนะครับเช่นเป็น Nivea Hydro Deluxe อันนี้ฉีดทำให้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเหมือนกันนะครับฉีดอันนี้ค่อนข้างได้เรื่องของงานผิวได้ชัดเจนเช่นความสว่างความใสริ้วรอยเล็กๆได้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็หนีไม่พ้นเลยต้องเป็น Pico Laser แน่นอนของกังนัมเรานะครับก็คือไม่ว่าจะกังวลฝ้าหรือกระรอยดำต่างๆก็ใช้ Pico ช่วยทำให้ดีขึ้น ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับสำหรับหมอเนาะก็ Pico เนี่ยมันมีหลายหลายตัวหลายยี่ห้อเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่อยากได้เข็มขอไม่เจ็บแต่ยาชา Pico ตอบโจทย์ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับหมอก็คือคนไข้ส่วนใหญ่ที่กลัวเข็มอยากได้ริ้วรอยความกระจ่างใสความขาวลดรอยดำต่างๆไป Pico เลย เบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้ตัวแรก Ulthera ดีที่สุดยกกระชับได้ค่อนข้างตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นอายุน้อยอายุเยอะค่อนข้างขึ้นอยู่กับจำนวนช็อตจำนวนลายและอันนี้ก็คือทำครั้งหนึ่งอยู่ได้นานถึงเป็นปีเลยนะครับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไปถึงชั้นลึกชั้นที่คุณหมอผ่าตัดเขาดึงหน้าเลยแต่อันนี้คือเราทำปุ๊บหลังจากนั้นใช้ชีวิตได้ตามปกติค่อนข้างสบาย2ต่อไปเป็น Thermage นะครับ Thermage เหมาะกับคนที่มีแบบไขมันค่อนข้างเยอะนะครับได้ความยกกระชับด้วยตัวนี้ก็ค่อนข้างทำปุ๊บเห็นผลค่อนข้างเยอะเลยปกติทำครึ่งหน้าเปรียบเทียบอีกครึ่งนึงก็คือเห็นเลยว่ามันลดไปค่อนข้างเยอะแก้มนี่ยุบเข้าไปเลยแล้วก็ยกกระชับค่อนข้างดีตัวสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มของ Ultraformer MPT อันนี้ก็ความเจ็บเนี่ยน้อยสุดเลยสำหรับ Ultraformer เหมาะกับเป็นตัวเริ่มต้นในการคนที่อยากยกกระชับใบหน้าอยากลองว่าเครื่องต่างๆเป็นยังไงบ้างตัวนี้ก็เห็นผลเยอะเหมือนกันแล้วก็เจ็บน้อย
ถือว่านิยมไหมคะตอนนี้เครื่องยกกระชับ
โอ้ยนิยม 3ตัวนี่คือมาแรงทั้ง3ตัวเลยก็คือแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ความกังวลของคนไข้แล้วก็ budget ในแต่ละคนแหละ อันที่3ถ้าปรับรูปหน้าสำหรับหมอโบท็อกส่วนใหญ่เนี่ยโบท็อกเนี่ยสามารถฉีดได้ทั้งกรามในการลดกรามบางคนกรามใหญ่เนาะยังไงก็ต้องใช้โบท็อกในการลดกรามแล้วก็การ lifting นะครับการฉีดใช้โบท็อกเหมือนกันในการปรับรูปหน้าอันนี้ได้เหมือนกันโดยปกติถ้าสมมติคนที่มีกรามใหญ่ๆเนี่ยมันไม่มีเครื่องมืออะไรที่ช่วยในการลดกรามได้นอกจากโบท็อกอันนี้ฉีดปุ๊บก็ค่อนข้างยุบไปเยอะหน้าเล็กลงเลยอันดับ2ในการปรับรูปหน้าเนี่ยจริงๆแล้วหมอให้เป็นกลุ่ม biostimulator นะตัวเนี้ยคนที่กลัวฟิลเลอร์เนี่ยจะเข้ามาฉีด Sculptra เช่นแบบคนที่มีแก้มตอบไปเยอะขมับตอบไม่อยากฉีดฟิลเลอร์เลยหมออะไรเงี้ยขอธรรมชาติขอกระตุ้นคอลลาเจนขออยู่นานๆหน่อย Sculptra เลยปรับรูปหน้าได้ในการเรื่องของความยกกระชับด้วยได้ความเต็มบางส่วนด้วยแล้วก็ค่อนข้างเป็นธรรมชาติกว่าอันดับหนึ่งยังไงก็ต้องเป็นฟิลเลอร์ <laughs> ใช่ปรับรูปหน้าเบอร์หนึ่งเนี่ยเติมปุ๊บสวยเลยเช่นการฉีดบริเวณคนที่มีแก้มตอบขมับตอบใต้ตาหรือคางอะไรอย่างเงี้ยปากอะไรเงี้ยคือฟิลเลอร์เนี่ยฉีดตรงไหนก็คือเห็นผลทันทีในเรื่องของฟิลเลอร์เนี่ยจริงๆแล้วความอันตรายมันค่อนข้างเยอะกว่าอย่างอื่นหมอจึงแนะนำว่าเวลาเรามาฉีดเราต้องเช็คก่อนยาแท้หรือเปล่าหมอแท้หรือเปล่าคลินิกได้มาตรฐานไหมนะครับอย่าเน้นว่าราคาที่มันแบบถูกมากเกินไปเช่นแบบมันถูกแบบหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างอันตรายมากฟิลเลอร์มันฉีดแล้วมันอยู่กับเราไปเนาะปรับรูปหน้าที่ฉีดปุ๊บเห็นเลยก็คือถ้าฉีดไม่ดีฉีดผิดฉีดคุณหมอไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความเป็นอันตรายมากกว่า โอ้ยทำเลเซอร์ก็อย่างที่หมอพูดไปเมื่อกี้เนาะเรื่องของงานผิว Pico เลเซอร์ก็ยังตอบโจทย์ในคนไข้ที่รู้สึกว่ามีรอยดำรอยฝ้ากระนะครับต่างๆยังไงก็ต้องใช้ Pico ช่วยในการรักษาบางคนกลัวเจ็บอีกไม่อยากได้เข็มเลยก็ต้องไป Pico เหมือนกันนะครับใช่ จริงๆ ถ้าเรามีงบมี budget เลยอะ Thermage ดีที่สุดทำครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นผลเลยก็คือแก้มเนี่ยจะยุบประมาณ 20%ด้วยซ้ำโดยปกติแล้วส่วนตัวหมอเนี่ยจะทำเหมือนเดิมหมอจะทำให้ดูครึ่งหน้าเปรียบเทียบกับอีกข้างที่ยังไม่ทำมันก็จะเห็นเลยว่า20%เองนะหน้าเรายุบไปขนาดนี้เลยแต่ถ้าแบบสมมุติว่าเราอยากลองบางคนขอเข้าวงการเพิ่งเข้าวงการ fat ก็ยังตอบโจทย์อยู่นะครับเช่นฉีดแก้มเหนียงนะครับก็ราคาที่อาจจะไม่แพงเท่า Thermage แล้วก็เห็นผลประมาณนึงเลยก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้ fat ก็มีหลายตัวอีกหลายยี่ห้อเลยจริงๆ fat ไม่น่ากลัวเลยเป็นกลุ่มของ เมโสแฟต นะครับก็คือจริงๆแล้ว fat เนี่ยเฉพาะตำแหน่งที่ถูกต้องการฉีดเนี่ยไม่ได้ทำให้หน้าหย่อนคล้อยมากขึ้นแต่ว่าต้องบอกตามตรงว่า fat มันมีหลาย product หลายตัวเหมือนกันนะครับหลายคลินิกก็ไม่เหมือนกันคือถ้าหมอแนะนำเนี่ยอาจจะต้องเข้ามาปรึกษาหมอหน่อยว่าfat ที่ของกังนัมยังไงไม่มีความหย่อนคล้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าแบบบางคลินิกใช้ fat ที่แบบอาจจะไม่ค่อยดีแสบเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าฉีดผิดตำแหน่งที่เป็น fat ที่พยุงหน้าอาจจะทำให้หน้าหย่อนคล้อยได้ก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยทำหัตถการอะไรเลยอยากลองเปิดใจนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอที่กังนัมคลินิกหรือจะ add ไลน์นะครับเพื่อทักถามน้องๆก่อนว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับเพราะว่ากังนัมคลินิกเนี่ยมีโปรโมชั่นเยอะมากนะครับไม่ว่าคนที่อยากจะเข้าวงการที่อยากลองเข็มก่อนไหมหรืออยากจะเป็นเครื่องก่อนก็ได้นะครับทั้ง2ตัวเรามีบริการแปะยาชาฟรีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลคุณหมอทั้งกังนัมคลินิกมือเบาแล้วก็เจ็บน้อยแน่นอนครับ
ทุกคนคะหลังจากที่ฟังคุณหมอพูดเมื่อกี้นะคะ คือออมอยากจะทำทุกหัตถการเลย คือน่าทำหมดทุกอย่าง และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเราไม่ต้องทำตามคุณหมอทุก list ก็ได้
อืม
คือเหมือนมาปรึกษาคุณหมอก่อนว่าเอ้ยเราเหมาะกับอะไรหรือว่าเรามีปัญหาตรงไหนนะคะ ก็สามารถมาบอกคุณหมอก่อน แล้วคุณหมอก็จะแก้ปัญหาให้ได้ตรงจุดอย่างที่หมอบอกนั่นเอง เพราะว่าทุกคนไม่ได้เหมาะกับทุกหัตถการบางคนแบบเอ้ยรู้สึกอยากปรับรูปหน้า
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราต้องใช้ฟิลเลอร์
อืม
ดันอยากจะไปใช้โบท็อกซ์อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอก่อนได้ว่าหน้าของเราเนี่ยเหมาะกับอะไร เพราะว่าเทรนด์หัตถการความงามมาแรงมากจริงๆ แต่ถ้าให้ปลอดภัยนะคะ ต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมอนะคะ ที่ผ่านการ train มาอย่างดีนั่นเองค่ะ ไม่ว่าทุกคนนะคะ อยากจะมาทำอะไรหรือว่าแบบเฮ้ยทำตัวนั้นดีไหมตัวนี้ดีไหมหรือว่าเลเซอร์อะไรดีนะคะ ก็มาปรึกษาคุณหมอฟรีก่อนได้ คุณหมอยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ
ก็คือคลิปนี้คือมัดรวมสิ้นปีให้เลยเนาะ
มัดรวมสิ้นปีให้เลยก็คือตอนเนี้ยอัปเดตสุดๆแล้วว่าเรามีอะไรบ้าง
อืม
ถ้าสมมติทุกคนอยากจะมาทำอะไรนะคะ ก็ add ไลน์ @gangnamclinic นะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ปี 2025 มีของใหม่แน่นอน เดี๋ยวรอดูนะคะ จริงๆ ปลายปีนี้จะมีของใหม่ละ อุบไว้ก่อน เดี๋ยวยังไงมาดูกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คือมัดรวมทุกหัตถการจริงๆนะคะ และคลิปหน้าออมจะพาไปไหน ไปทำอะไรหรือว่าคุณหมอจะให้ความรู้เกี่ยวกับอะไรเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กับช่อง gangnamclinic thailand ด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เติมหน้า